สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูหนิงมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะมาพบกันในเรื่องป๋องแป๋งไม่อยากกิน นิทานเรื่องนี้คุณครูหนิงมีหนึ่งคำถามมาให้เด็กๆได้หาคำตอบกันค่ะ คำถามก็คือ ก่อนกินหรือก่อนรับประทานอาหาร เราต้องทำอะไรก่อนคะ อ่าเมื่อเด็กๆพร้อมที่จะไปหาคำตอบแล้ว เราไปกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องป๋องแป๋งไม่อยากกิน เรื่องโดย สองขา ภาพโดย มงคลหวานฉ่ำ ไม่ ไม่เอา ไม่เอา เสียงไม่เบา ไม่อยากกิน คำนี้แม่ได้ยิน ลูกไม่กิน แม่อ่อนใจ ป๋องแป๋งจ๋าป๋องแป๋ง ลูกอยากแข็งแรงใช่ไหม วันนี้ป้าลำไย พาพี่ไผ่มาเล่นด้วย มามาเล่นบอลกัน วิ่งเร็วพันพี่เตะสวย ปีนป่ายพี่ไผ่ช่วย แบกเครือกล้วยพี่แบกเอง พี่น้องชอบวิ่งแข่ง พี่แข็งแรงน้องอยากเก่ง ต้องกินเพื่อตัวเอง ถ้าอยากเก่งตั้งใจฟัง ก่อนกินก่อนเริ่มมื้อ ต้องล้างมือก่อนทุกครั้ง สะอาดแล้วไปนั่ง กินไม่ดังค่อยๆเคี้ยว ควรหัดกินหลายอย่าง เค็มหวานจางจืดเปรี้ยว และกินผักใบเขียว เคี้ยวเดี๋ยวเดียวหมดคำ ควรนั่งกินเป็นที่ ตักพอดี หม่ำหม่ำหม่ำ กินไม่หก อ้ำอ้ำ ทุกทุกคำ หม่ำให้ดี ฟังแล้วก็คิดได้ หนูตั้งใจอยากเหมือนพี่ เริ่มต้นจากมื้อนี้ กินให้ดี มีคุณค่า กินปูหอยกุ้งไก่ ลองกินไข่เห็ดเป็ดปลา ผักบุ้งผักคะน้า ถั่วแตงกวากรอบหวาน ตักผัดและตักแกง น้องป๋องแป๋งกินหมดจาน ทุกคนล้วนเบิกบาน น้องป๋องแป๋งเก่งจังเลย
เด็กๆได้คำตอบกันหรือยังคะ ว่าก่อนกินหรือก่อนรับประทานอาหาร เราต้องทำอะไร ขอเฉลยเลยนะคะ ต้องล้างมือก่อน ถ้าใครตอบแบบนี้ถูกต้องค่ะ การล้างมือเป็นวิธีการ ลดการกระจายของเชื้อโรคต่างๆนะคะ เป็นมาตรการป้องกัน และ ควบคุมโรคติดต่อ คุณครูหนิงจึงมีวิธีการล้างมือเจ็ดขั้นตอนมาฝากเด็กๆค่ะ ไปชมกันเลย
เจ็ด วิธีล้างมือให้สะอาดป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ข้อหนึ่ง ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือ ล้างมือด้วยน้ำสะอาด ฟอกสบู่จนขึ้นฟอง หลังจากนั้นนำฝ่ามือทั้งสองข้างประกบกัน แล้วขัดถูให้ทั่ว ข้อสอง ใช้ฝ่ามือถูหลังมือ ฟอกสบู่ที่หลังมือ แล้วใช้ฝ่ามือถูหลังมือ ซอกนิ้วจนกว่าจะสะอาด ถูทั้งสองข้างเพื่อฆ่าเชื้อโรคบริเวณหลังมือ ข้อสาม ประกบฝ่ามือถูซอกนิ้ว การล้างมือขั้นตอนนี้ต้องนำมือทั้งสองข้างมาประกบกัน และล้างมือด้วยสบู่อีกครั้ง ถูซอกนิ้วให้สะอาด ข้อสี่ ใช้ฝ่ามือขัดหลังนิ้ว กำเป็นกำปั้นข้างหนึ่ง ล้างมือโดยใช้ฝ่ามือถูบริเวณหลังนิ้ว ทำสลับกัน จนรู้สึกว่ามือเริ่มสะอาดขึ้น ข้อห้า ถูนิ้วหัวแม่โป้ง กางนิ้วหัวแม่โป้งแยกออกมา แล้วใช้ฝ่ามืออีกข้างกำรอบหัวแม่โป้ง ใช้มือหมุนด้วยฟองสบู่เป็นวงกลม ข้อหก ขัดฝ่ามือด้วยปลายนิ้ว ให้แบมือ แล้วใช้ปลายนิ้วมืออีกข้าง ถูด้วยฟองสบู่ตามแนวขวาง จากนั้นสลับข้างทำแบบเดียวกัน ข้อเจ็ด กำมือรอบข้อมือข้างหนึ่ง ถูวนจนกว่าจะสะอาด จากนั้นให้เปลี่ยนข้างทำแบบเดียวกันกับมือข้างแรก วิธีนี้จะช่วยให้มือของคุณสะอาดหมดจด